سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات اتقوا الله حق تقاته. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เรานั้นประสบกับความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อิตบาอุสซุนนะห์ วะตัมญีซุฮามินัลบิดอะห์ การที่เรานั้น จะต้องมั่นคงอยู่กับการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และแยก สิ่งที่เป็นบิดอะห์ ให้พ้นออกไปจากสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นสิ่งจำเป็น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ส่งรอซูล และแต่งตั้งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการเผยแผ่สารของพระองค์ บนหน้าแผ่นดินนี้ เป็นท่านสุดท้ายของบรรดารอซูล และเป็นท่านสุดท้ายของบรรดาอัมบิยะห์ เพื่อที่จะให้ได้รู้ว่า อิสลามที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำสารจากพระองค์มาเผยแพร่ คือสารที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกอิสลาม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราถูกสั่งใช้ให้ปฏิบัติตามอัลลอฮ์และปฏิบัติตามรอซูล นี่เป็นคำสั่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นยอมรับ โดยสดุดี โดยที่ไม่มีเงื่อนไข เอายะบะอะลัยนาบิตตัสลีม เราจะต้องยอมรับโดยไม่มีข้อแม้ และไม่มีคำถามใดๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากเรายอมรับในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ นอกจากการยอมรับแล้ว ว่าตออาติฮี เราจะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามด้วย การยอมรับเพียงอย่างเดียวไม่ได้บ่งชี้ว่าเขาเป็นมุสลิม การยอมรับเพียงอย่างเดียว ไม่ได้บ่งบอกว่าเขานั้นเชื่อฟังและปฏิบัติตามต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ แต่การยอมรับคือการเชื่อฟังและปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ และละเว้นจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้าม ยังไม่จบ การปฏิบัติ ยอมรับเชื่อฟังอัลลอฮ์ต้องเชื่อฟังรอซูลด้วยและปฏิบัติตามรอซูลด้วยนั่นหมายถึงว่าเรานั้นจะยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย อะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูล พวกท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังอัลลอฮ์และเชื่อฟังรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลาตะวัลลาอันฮุ และอย่าได้หันเห หรือผินหลังออกจากคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์วะอันตุมตัสมาอูน ท่านทั้งหลายได้ยินในสิ่งนี้แล้ว จากคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาแล้วท่านจะผินหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกหรือ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ การผินหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ไม่ใช่การยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และสิ่งที่เราทำ โดยเราบอกว่าสิ่งนี้เรายอมรับในคำสั่งของอัลลอฮ์แต่เราไม่ปฏิบัติมันก็จะเหมือนกับกลุ่มชนที่ปฏิเสธในยุคสมัยของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งสิ่งที่จะเป็นคุณประโยชน์กับตัวของเขาเองนั้นไม่สามารถที่จะหาได้เลย พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราอย่าได้บอกกับตัวเราเองว่า เราได้ยินแล้ว และเราไม่ปฏิบัติตามหรอก เพราะคำคำนี้คือคำของบรรดาพวกมุชริกีน ที่เขาเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ เขายังอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เขาเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พวกเขาก็ยังปฏิเสธบรรดารอซูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ก่อนหน้าที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถูกส่งมา และคนกลุ่มนี้ก็ถูกทำลายมาแล้วทั้งสิ้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า กุล โอ้มุฮัมมัดจงประกาศออกไป อาตีอุลลอฮะวะอาตีอุรรอซูล พวกท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูล ฟะอินตะวัลเลา เพราะถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายผินหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์แล้วแล้วก็ ฟะอินนามา อะลัยฮิมาฮุมมิละวะอะลัยกุมมาฮุมินตุม สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะไปเป็นภาระหนักอึ้งบนตัวของพวกท่าน และพวกท่านก็จะแบกรับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ไหว พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกสั่งใช้ให้ทำหน้าที่ ประกาศให้กับกลุ่มชนของ มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เชื่อฟังและให้ปฏิบัติตามโดยผ่านการกระทำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเมื่อรู้แล้วในสิ่งที่ท่านรอซูลนำมาบอกอย่าได้ผินหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ เพราะการไม่เชื่อฟัง คำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ สิ่งที่เป็นอามานะห์ หลังจากนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพ้นแล้วครับ แต่สิ่งที่มันหนักอยู่บนตัวของพวกเราคือการนำสิ่งนั้นมาปฏิบัติและถ่ายทอดต่อไป ตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ เรายอมรับไหมครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มากับท่านรอซูล ของพระองค์ เรายอมรับไหมครับว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งรอซูลมาวะมาอะลัรรอซูลิอิลลัลบะลากุลมุบีน รอซูลคือผู้ที่นำทางนำมาให้กับพวกเราแยกความจริงออกจากความเท็จนำความชัดเจนต่างๆในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้กับเรา เราไม่เชื่อหรอครับ ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันส่งผลไปยังการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ความสัมพันธ์ระหว่างการเชื่อฟังอัลลอฮ์ และการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเกี่ยวกันจนแยกไม่ออก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษ ซึ่งรายงานจากท่านซาเลมบินอับดุลลอฮ์บินอุมัร ว่า อันนะอับดุลลอฮ์บินอุมัร ฮัดดะซะฮูอันนะฮูกานะซาตะยอมิน อินดะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มะอะนะฟาริน มินอัศฮาบิฮิ ฟะอักบะละอะลัยฮิมรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รายงานจากท่านซาเลมบินอับดุลลอฮ์บินอุมัร ท่านอับดุลลอฮ์ บินอุมัรเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่า ครั้งหนึ่งขณะที่ ฉันนั้นนั่งอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นซอฮาบะห์ก็นั่งอยู่ด้วย แล้วก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาในกลุ่มและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวกับเขาว่า ฟะกอละยาฮาอุละ โอ้ พวกท่านทั้งหลาย อาลัสตุม ตะอะลามูนะอันนีรอซูลุลลอฮิอิลัยกุม พวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าฉันนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกส่งมายังพวกท่านกอลูบะลา พวกเขากล่าวตอบว่า ใช่ พวกเรารู้แล้ว และพวกเราก็นัชฮะดูอันนะกะรอซูลุลลอฮ์ เราปฏิญาณตนว่าท่านนั้นคือรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีก็กล่าวกับคนกลุ่มนี้อีกว่าก็ละอาลัสตุมตะละมูนะอันนัลลอฮะอันซะละฟีกิตาบิฮิมามันอาตออานีฟะกอดอาตออัลลอฮ์ และไม่ใช่หรือในสิ่งที่พวกท่านรู้เนี่ยว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานมาให้กับฉัน และสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานสอนให้พวกท่านนั้นเชื่อฟังและปฏิบัติตามฉัน และใครที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามเขาฉัน เท่ากับว่าเขานั้นเชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลูบะลา พวกเขาก็บอกว่าใช่พวกเรารู้แบบนั้นและพวกเราก็นัชฮะดูอันนะฮูมันอะตออะกะฟะกอดอะตออัลลอฮ์ เราปฏิญาณตนว่า ใครที่ตออะห์ต่อท่านใครที่เชื่อฟังต่อท่านเท่ากับว่าเขาคนนั้นเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอันนะมินตออะติลลาฮิตออะติกะ และใคร ที่ เขาเชื่อฟัง ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่ากับว่าเขานั้นนั้นเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจาก การเชื่อฟังของเขาที่มีต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงให้เห็นว่าเขานั้น เชื่อฟังและยอมรับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกด้วย นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกว่าการที่เรานั้นปฏิบัติตามสุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันจะส่งผลให้เรานั้นเป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ผ่านมาทางท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในที่นี้ไม่มีใครปรารถนาที่จะไปนรก และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ใคร หวังในการที่จะใช้บั้นปลายชีวิตของเขาในโลกแห่งอาคิเราะห์อยู่กับไฟนรก และทางที่จะไปสวรรค์มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเรา รายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานในหะดีษบทนี้ว่า อันนะรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า กุลลุอุมมะตียัดคุลูนัลญันนะห์ ประชาชาติของฉันคือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งหมดทุกคน จะได้เข้าสวรรค์ทั้งหมดเลย อิลลามันอาบะ เว้นแต่คนที่จะปฏิเสธว่าฉันไม่ขอเข้าสวรรค์ และพี่น้องรู้ไหมครับว่า คนที่ปฏิเสธที่จะไม่เข้าสวรรค์เขาจะไปอยู่ตรงไหน สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสวรรค์นั้นก็คือนรก เมื่อเขาปฏิเสธในการที่จะไม่เข้าสวรรค์แสดงว่าเขาต้องการที่จะลงนรกอย่างแน่นอน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในลักษณะแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้บรรดาสหาบะห์เนี่ยตื่นตัวและเห็นถึงความสำคัญในการที่จะหาคำตอบว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะ ให้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาสหาบะห์ ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อได้ฟังประโยคว่าเว้นแต่คนที่จะปฏิเสธไม่เข้าสวรรค์ สหาบะห์ต้องการที่จะรู้ว่า โอ้ท่านรอซูล แล้วใครกันล่ะยะบาวะมันยะบายารอซูลุลลอฮ์ ใครกันล่ะที่เขานั้นปฏิเสธในการที่จะไม่เข้าสวรรค์ ใครล่ะไม่ต้องการที่จะให้บั้นปลายของเขาเป็นบั้นปลายที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตและอยู่ในนั้นอย่างถาวร ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบกลับไปกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า กอละมันอาตออานีดะคอลันญันนะห์นี่คือคำตอบ ใครที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามฉันเขาจะได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์ วะมันอาซอนีฟะกอดอาบา และใครที่ เขาฝ่าฝืนคำสั่งของฉันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการเชื่อฟัง ฝ่าฝืนคำสั่งของท่านรอซูลไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านรอซูล เขานั่นแหละเป็นคนที่ปฏิเสธในการที่จะไปสวรรค์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นหนึ่งในบุคคลที่แสวงหาสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้พบกับทางที่จะนำไปสู่สวงสวรรค์คือการปฏิบัติตามเชื่อฟังคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งที่ เรากำลังดำรงอยู่ นั่นคือเดือนอันประเสริฐ นั่นคือเดือนชะบานที่เป็นเดือนก่อนหน้าที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอน มีสุนนะห์หลายอย่าง ที่เป็นแบบฉบับที่ถูกต้องที่ซอฮีฮ์ ที่เรานั้นจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจ แบบอย่างนี้ เราจะได้มาจากแบบปฏิบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากคำพูดของท่าน จากการกระทำของท่าน จากการยอมรับของท่าน ที่ถูกรายงานสืบทอดต่อกันมาอย่างถูกต้อง เราเรียกว่าหะดีษที่ซอฮีฮ์ครับ เราเรียกหะดีษ ที่ถูกต้องที่สามารถที่จะนำมาปฏิบัติได้ แล้วก็มีหะดีษอีกหลายบท ที่เป็นหะดีษที่ดออีฟ ที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ เป็นหะดีษที่เมาดัว ที่เป็นหะดีษที่กุขึ้นมา พี่น้องรู้ไหมครับว่า ความรุนแรงของการกุหะดีษ ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันมีความรุนแรงมากแค่ไหน พี่น้องลองนึกภาพในยุคสมัยของเราครับว่า อินนะนิสบะตะกาลุน อิลากอยริกออิลิฮิจารีมะตุนฟีอัสรินา คำพูดของคนคนหนึ่งที่พูดออกไปโดย พาดพิงถึงคนอื่นแต่คนคนนั้นเขาไม่ได้พูดเนี่ย มันเป็นจรีมะครับ มันเป็นอาชญากรรมครับมันเป็นสิ่งที่จะทำลายมากกว่าสิ่งที่จะส่งเสริม เพราะเขาไม่ได้พูด แต่เราไปกล่าวหาว่าเขาพูด แล้วคนที่เขาไม่ได้พูดเขาจะมีความรู้สึกยังไงครับ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องประสบ ก็คือ การที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้พูด ไม่ได้กระทำและไม่ได้ยอมรับในสิ่งนั้นแต่มีคนกล่าวอ้าง ว่าท่านนั้นพูดกระทำและยอมรับ สิ่งนี้ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ศรัทธาเราจะต้องยอมรับไม่ได้ เพราะนั่นคือการใส่ร้ายต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และถือเป็นสิ่งที่มันรุนแรงมากกว่าเราโดนใส่ร้ายเสียอีกเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือผู้ที่เรารักมากที่สุด รักมากกว่าสิ่งใดในโลกดุนยา เราจะไปกล่าวหาในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้พูดไม่ได้บอกไม่ปฏิบัติมันเป็นสิ่งที่ ทำไม่ได้อย่างสิ้นเชิง และเราจะต้องออกห่าง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คาดโทษสำหรับคนกลุ่มนี้ไว้ครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันยะกุลอะลัยยะมาลัมอะกุลฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนาร์ ใครที่เขาพาดพิงคำพูดไปที่ฉัน แล้วฉันไม่ได้พูดดังนั้นจงเตรียมที่นั่งของเขาไว้ในไฟนรก ไฟนรกไม่ใช่เรื่องที่ไม่รุนแรงนะครับ คนที่จะตกอยู่ในไฟนรกได้เนี่ยต้องทำความผิดที่มากมายแค่ไหนถึงจะได้ไปอยู่ในไฟนรก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราเนี่ยเพียงแค่คำพูดที่พาดพิง ไม่ใช่คำพูดที่ไม่ดีนะครับ เป็นคำพูดที่ดีแต่ว่าพาดพิงไปยังรอซูลแต่ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้พูด มันแสดงให้เห็นอะไรครับว่า มันแสดงให้เห็นว่าเขาคนนั้นโกหกใส่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวไว้ในหลายๆหะดีษหนึ่งในนั้นก็คือมันฮัดดะซะอันนีบิหะดีซินยูรออันนะฮูกะซิบุน ฟะฮุวะอาดุนมินัลกาซิบิน ฟะฮุวะอาฮัดมินัลกาซิบิน ใครที่เขากล่าวในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กล่าว แล้วก็พิสูจน์ออกมาจนชัดเจนแล้วว่าเขานั้นโกหกต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาจะถูกบันทึกหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นกัซซาบีน เป็นคนที่โกหก เป็นจอมโกหก เป็นคนที่เอาสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนำมาซึ่งศาสนาอิสลามอันบริสุทธิ์ แต่เราไปทำให้ศาสนาอิสลามนั้นได้รับมลทิน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ยังมีสิ่งที่ เรานั้นจะต้อง เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ตรวจสอบกัน เพราะว่า หะดีษต่างๆที่เป็นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกรวบรวมไว้ แต่ว่ามันมี หะดีษที่ถูกต้อง และหะดีษที่ไม่ถูกต้อง เราจะต้องคัดแยกหะดีษที่ไม่ถูกต้องออกไปและเลือกในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่มันถูกต้อง และทำให้ตัวของเราปลอดภัยมากกว่าในการที่จะไปเลือกปฏิบัติในสิ่งที่เป็นหะดีษที่ไม่ถูกต้อง หะดีษที่เมาดัว หะดีษที่กูขึ้นมาหะดีษที่ไม่ได้รายงานมาจาก สายรายงานที่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้จะทำให้ เรานั้นเป็นบุคคลที่ ได้รับอันตราย และตัวของเราเนี่ยจะยอมหรอครับที่จะให้ตัวเราเนี่ยได้รับอันตรายจากสิ่งที่เราปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนชาบาน มีหะดีษหลายบทที่เป็นหะดีษดออีฟที่เราไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ อิซาดะคอละรอญับกอละอัลลอฮุมะบาริกละนาฟีรอญับวะชะบานวะบัลลิกนารอมฎอนหะดีษนี้ก็เป็นหะดีษที่ดออีฟ เราไม่สามารถที่จะยึดและนำมาปฏิบัติได้แต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาเป็นสิ่ง สำคัญในเดือนชะบานนั่นก็คือการถือศีลอดให้มาก การทบทวนอัลกุรอาน การทบทวนตัวเองในสิ่งที่ผ่านมาเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจนกระทั่งจะถึงเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงเราแก้ไข อะไรไว้บ้าง เดือนรอมฎอนปีที่แล้ว เราสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้อย่างไร เรายกมือขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้อย่างไร หลังจากนั้นแล้วเราทำความผิดอีกใช่ไหมหรือว่าหลังจากนั้นเราปรับปรุงตัวเราเองให้มันดีขึ้นจนกระทั่งรอมฎอนมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งจะมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่ง เราจะคงอยู่ในสิ่งแบบนั้นหรือเราจะทำในสิ่งที่มันดีกว่าในปีที่ผ่านมาอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.